สวัสดีครับ สวัสดียัง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มีช็อตเด็ดให้ดูกันสองคันนะครับ เจ้าเดก้ากับเจ้าซิงไฮเทคของเรา โอ้ติดสองล้อเลยตัวนี้
งานหมูเย็นนี้กินปลาทูไปก่อนแล้วกัน
คนขับนี่ไม่ยอมลงจากรถเลยอ่ะ จมสองล้อนะครับ ลื่นขี้ควายครับไม่ใช่อะไรลื่นขี้ควายครับ ดูหน้าคนขับเลยสิ เออ ตอนนี้คูปต้า แอล สามหกกำลัง
ไอ้ระบาดจะจ้าวินลงเลย
ได้เพลงทำไมฟังเว้ย ได้น่วมแล้วไงติดตุรตุรเลย
ย้ายเลยเหรอพี่ ก็ช่วยไหนหน่อย
สองคลอง ไม่รู้ว่าจะไปได้หรือเปล่าครับ
จบจบจบ
ตัวพลึกไทยไปโพ่อันทำไมอ่ะ ไปแล้วครับ
ไทยไทย
ไทยพี่ไทย ตัวมูไทยกร้อยตัวมูไทยกร้อยอ่ะ
โยเออโยเออเป็นการช่วงซะ โยโย่
อ่ำสเกลเยอะเลย
โยโย โย
โอ้ ไปหน้าเลย ยี่ อะไร ถอยติดถอยติดถอยติด ถอยติดติด ตัด ได้ติดตุรตุรเลย
ลิง โอ้ลิงอ่ะ
โอดตารุย สลิงน้องทึดๆหน่อยสลิง น้องทึดๆหน่อย
เฮ้ยจะมีใครเนี่ยเหรอ
หน่อย ดินอย่างน่วมครับ รถไถจะจมแล้ว อลิกองมู่หวางโยนี่กิตะเลิงเลย
เออยืนพุ่งยังไม่น้อยเด้
ชอบสำแดงชอบสำแดง
นออะไร กล้องดีตี้เลยเยี่ยมกัน
ลอย
นี่เยี่ยม
ล้อหน้าก็ไม่ค่อยจมนะ ง่ายขึ้นยาก ลิได้ไงลิไอ้จลีนเอง อะไรแต่คำเธอลิง ดูว่าจะไปได้หรือเปล่าครับ เกือบแล้วพี่น้องเกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้ว เออเต้นเออหน่อย ไอ้เต้าสมาคเนี่ยกันได้ เมื่อไหร่โทรศัพท์มือตัวเอง เอออันนี้
ហើយรู้จักเปรี้ย โอ้
ដាក់គេតមូដាក់គេតមូ
โอ้
អូ
ไม่มา
អូ
เดี๋ยวพูดมาไทย โอ้ เฮ้ยเอา
អូ អូ ไอ้กว่าเต้นเจนเลยกูได้ เมื่อจะว่ารถไทยมองได้
โยโย่อะ
รถไทยไปเจนรับอยู่อ่ะเข้าใจอ่ะ เอา โอคลิปนี้จบกันเพียงเท่านี้ก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับเดี๋ยวไปเอาแมคโครมาดึงก่อนครับ สวัสดีครับ